เห็ดหูหนูพี่น้องจ้า เก็บเห็ดหูหนูหน้าหนาว ได้หลายเติบมื้อนี้พี่น้องจ้า หูหนูหน้าหนาว ป่าหน้าหนาว งามงามพี่น้อง เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทองก็ได้ เห็ดเข็มทองอยู่ข้างล่าง ทั้งเห็ดหูหนูทั้งเห็ดเข็มทอง สวยงาม เห็ดหูหนูป่าธรรมชาติ เห็ดเข็มทองอ่อนๆนี่ เข็มทองอ่อนๆนี่